นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพามาทานข้าวนะครับทำเช้าวันนี้ข้าวเช้านะครับเลทมากเลยสำหรับวันนี้ยุ่งมากตอนเช้านะครับ สำหรับเช้านี้นะครับก็พามา รับประทานอาหารเช้านะครับ ที่ร้าน ครัวรังนกกระจอกนะครับ นี่ก็เป็นออเดอร์สำหรับวันนี้นะครับหิวแล้วล่ะเดี๋ยวจะพาผู้ชม ทางเพื่อนๆนะครับ นี่คือ คะน้าหมูกรอบแล้วก็ไข่ดาวนะครับ ตรงนี้ก็ ลงมือเลย <laughs> ก็พอดีเมื่อเช้านี้ได้ไปซื้อกระถางต้นไม้นะครับ ก็เลยไม่มีเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็ ลูกค้ามาร้านทีไรก็ไม่เจอ ต้องปิดร้านไปนะครับ เดี๋ยวขอทานก่อน เจ้าของร้านก็ อัธยาศัยดีครับ แล้วก็อาหารก็รสชาติ ถูกปากอร่อยนะครับ แล้วก็ถูกหลักอนามัยตรงเนี้ย ก็เชิญได้ที่ตลาดกลาง 88 ของเรานะครับ ครัว รังนกกระจอกนะครับ ตรงนี้ วิวรอบร้านสวยมาก พิกัดนะครับ พิกัดทางขึ้นศาลหัวหินนะครับ แล้วก็เป็นมอราชมงคลนะครับ ตรงนี้ตลาดกลาง88นะครับ ตรงนี้ สวยอร่อยมาก ส่วนราคานะครับก็ไม่แพงนะครับ แวะมาได้นะครับสำหรับ โดยเฉพาะ พื้นที่ใกล้เคียงครับหัวหิน <laughs> แวะได้นะครับ ไม่ได้เอาหูฟังมา ใช้มือ อร่อยเกิน สำหรับอาหารนะครับได้เยอะนะครับ ตรงนี้แล้วก็ข้าวเยอะมาก ราคาไม่สูงนะครับ ตรงนี้
สั่งได้นะครับ มีบริการแก๊ปออนไลน์ แก๊ป แบงก์แล้วก็มีนะครับ
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจหรือว่าอยาก สั่งออเดอร์นะครับ ตรงนี้ก็มีบริการส่งถึงที่ 2 กิโลนะครับ ตรงนี้แถวหัวหินนะครับ ตรงนี้ก็ ครัว นกกระจอกนะครับ ตรงนี้ ตลาดกลาง 88 ของเราโอ้กลับหัว <laughs> ครัวรังนกกระจอกนะครับ อาหารตามสั่ง แล้วส่งทางฟู้ดแกร็บนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ ตรง Facebook อะไรเรามีหมดนะครับ ตรงนี้ก็ เข้าไปที่ครัวรังนกกระจอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นนะครับ ตรงนี้ ทางร้านเรานะครับ บริการนะครับส่งนะครับ ตรงนี้2 กิโล ไม่ไกลนะครับ ตรงนี้ สำหรับคนไหนอยู่ใกล้ๆนะครับ ต้องการเป็นพื้นที่ส่วนตัวก็ แวะมาได้ที่ ครัวรังนกกระจอกนะครับ ก็บรรยากาศรอบข้างรอบบริเวณร้านก็ สวยครับ เยอะ เริ่มอิ่ม คนทานข้าวไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่หิว อย่างว่า มันกับกล่องข้าวน้อยค่าแม่ <laughs> กินให้ สั่งเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกว่าจะไม่อิ่ม แต่พอกินจริงๆแล้ว แน่น <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากนะครับ กดแชร์กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ติดตามนะครับผมสำหรับ คลิปวิดีโอของผม เดี๋ยวถ้ามี คนติดตามเยอะๆเดี๋ยวจะทำคลิปอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ